สวัสดีครับ อเมริกันบูลลี่น้องคริสโต ผมอายุ 3 เดือนครับ กำลังสำรวจ มาสำรวจหญ้าหน้าบ้านกับพ่อเขา ชันใหญ่เลย กินหญ้าลูก โอ้โห เก่งจังเลย เป็นไงครับ คริสโต อร่อยไหมหญ้า อร่อยไหมลูก
เยี่ยวเลย
มา ตามพ่อๆไปเลย ตามพ่อๆไป <laughs> พ่อๆเดินช้าๆหน่อยแม่ตามไม่ทัน <laughs> ไปไหนแล้วเนี่ย ตามกันไปต้อยๆ พ่อแม่ลูกครับ พ่อแม่ลูก เดินรับแดดตอนเช้าประมาณ 8 โมงได้